พระศรีธรรมาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอ อุทุมพรพิสัย ท่านอาจารย์เจ้าคุณพระศรีญาณวิเทศ ผู้เป็นประธานในสังฆมณฑล วัดป่าพิมลมังคลารามแห่งนี้ ท่านพระครูประหลัดธนาทิพย์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอโอกาส คณะสงฆ์ทุกๆรูป ก็เจริญพรคณะญาติโยม อย่างยิ่ง ก่อนที่พ่อแม่จะนำลูกนาคเนี่ยเข้ามาสู่ โครงการบรรพชาสามเณรเนี่ย พ่อแม่มีความตั้งใจ เมื่อลูกเข้ามาในโครงการนี้แล้ว ลูกจะได้ เป็นธนาคารเป็นพระพรหมเป็นร่มไทร เป็นผู้ให้กำเนิดเกิดลูกรัก เป็นผู้ให้ที่พักพิง ถิ่นอาศัย เป็นผู้ให้ความการุณอุ่นกายใจ เป็นผู้ให้อะไรอะไร ไม่รามือ ยามเจ็บไข้แม่ก็ให้การรักษา ลูกโตมาแม่ก็ส่ง เป็นผู้ให้มา ลองเอามือจับที่แขนของแม่ดูซิ ว่าแขนสองข้างนี้ ใคร เป็นผู้ให้มา ลองจับดูเสื้อผ้าที่เราใส่ดูซิ ว่าเสื้อผ้าที่เราใส่ ใคร เป็นผู้หามาให้ ใครซื้อให้กับเรา ลูกนาคลองหลับตาแล้วพิจารณาดูซิว่า ชีวิตของเราตั้งแต่เกิดมา น้ำหยดแรกที่เราได้ดื่มได้กิน คือน้ำ มาจากที่ใด คำคำแรกที่เราพูดเป็น ที่เราพูดได้ คำคำนั้น คือคำว่าอะไร ความผูกพัน นำไปสู่ การตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เมื่อเขาสองคนนั้นได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เวลาผ่านไปได้สักพักหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่ง ก็มีอาการอาเจียน ถ้าหากว่าเรารับประทานแล้ว กินแล้ว จะเกิดประโยชน์แก่ทารกในครรภ์ ถึงแม้ว่าท่านไม่ชอบ ท่านก็กัดฟันกิน กัดฟันทาน เพื่อที่จะให้ทารกที่อยู่ในครรภ์นั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เราอาศัยอยู่ในท้องของผู้หญิงคนนั้น เป็นเวลานานถึงเก้าเดือน เราดูดเลือด ดูดเนื้อ ดูดอาหาร จากผู้หญิงที่ผู้หญิงคนนั้น มีความทุกข์ มีความทรมานมากที่สุด เจ็บปวดที่สุด ก็คือวันที่ท่านคลอดเราออกมา หลังจากคำสอนดีๆ ท่านก็นำมาปลูกฝัง อบรมสั่งสอนให้กับเรา กินอาหารในการประพฤติปฏิบัติ ให้ลูกนาคมองที่หน้าของแม่และให้คุณแม่ถือผ้าไตรเอาไว้ ประคองพนมมือเอาไว้ในมือทุกๆคนนะ อย่ามีเสียงดังนะ เออ ตั้งจิตให้นิ่ง มาเป็นสามเณรในพระพุทธศาสนา กรรมอันใดที่ลูกนาคเคยกระทำเอาไว้กับพ่อแม่ เอาดอกบัว ดอกบัวใส่ไว้ในผ้าไตรด้วยกัน อ่า อ่า พนมมือขึ้นครับ แล้วมองหน้าแม่เอาไว้ ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยกระทำ เคยพลั้งพลาด ทำให้พ่อ ทำให้แม่ เสียใจ ขอให้พ่อ ขอให้แม่ จงอโหสิกรรมให้ลูกด้วย นับแต่นี้ต่อไป ลูกขอสัญญา จะเป็นลูกที่ดี ของคุณพ่อคุณแม่ จะเป็นสาวกที่ดี ของพระพุทธศาสนา จะเป็นลูกศิษย์ที่ดี ของครูอาจารย์ จะเป็นพลเมืองที่ดี ของประเทศชาติ แล้วขยับเข้าไปใกล้ๆกราบลงที่หน้าตักของแม่ แล้วก็ไม่ต้องแหงนหน้าขึ้นมานะ จนกว่าเพลงนี้จะจบ ลูกนาคทุกคนกราบลงที่หน้าตักของแม่ครับ แล้วคุณแม่ก็เอามือลูบที่หัวของลูกนะ มีอะไรจะอบรมสั่งสอนลูกก่อนที่ลูกจะเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ลูกขอบวชแทนคุณของแม่แล้ว ร่มโพแก้วโพทองของลูกเอ๋ย ขอกุศลด้วยความกตัญญู ธรรมนั้น จงบังเกิดมี แก่พ่อนาคแม่นาคและลูกนาคทุกๆคน
เศร้าเลย ดีได้มีหนัง เศร้าเลย เป็นยังไง